Loving and fighting, accusing and denying. I can't imagine a world with you gone.
ก็สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับเกม Bad to Bad นะครับผม ก็มาเริ่มกันเลยครับทุกคน ก็จะมาต่อใน part ที่หกนะครับผม ก็ part นี้ที่เราสัญญากันไว้ว่าจะมาสร้างแคมป์นะครับ ก็มาเลยครับทุกคน ก็ขอครบนะครับ ของเยอะมากที่เราไปฟาร์มมาโอเค ก็สร้างแคมป์ไฟเรียบร้อยนะแคมป์ไฟก็จะประดิษฐ์อาหารเพื่อหิวเลือดนะ ก็จะตามนี่เลยครับฟื้นฟูห้าสิบสี่จุดห้า ห้าสิบห้า ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนก็มาดูกันนะครับว่า อี บี จะลง จะอัปเกรดได้ไหม โอเคก็ไม่พอนะครับ โอเคอยากอัพกล่องจังเลยครับทุกคนเพราะว่ากล่องมันเต็มแล้วนะครับก็ โอเค ก็พอพอดีไออัพนะครับ กล่องใส่ skin โอเคครับก็ได้กล่องเพิ่มนะก็เก็บไปเลย โอเคก็เก็บรัวๆเลยนะของ ของเยอะมาก เยอะมากเยอะมาก เต็มแล้วโอ้ย เอาแล้วมาดี ก็ประมาณนี้นะคนเอาไว้อัพ โอเคเอาประมาณนี้ damage ระเบิดมือ หนึ่งจุดแปด โอเค ก็ไปกันเลยครับทุกคนไปฟาร์มของต่อนะครับทุกคน ก็ขี่เฮลิคอปเตอร์ไปเลย let's go ไปลงที่ สองเลยแล้วกัน โอเค let's go ก็ดูแผนที่ด้วยนะครับ ก็ เราจะขึ้นไปด้านบนนะทุกคน นั่นไงข้างหน้าตัวหนึ่งล่วง ไปต่อไปต่อ รีโหลด โอเคข้างหน้ารถคนแล้วนะครับ นายเอาไม่เคลียร์โอเค ปาระเบิด ร่วง ยิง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 ล่วง ล่วงสาม ปาระเบิดไม่โดน ฮิว ร่วง เหลือตัวหนึ่ง ร่วง โอเค เคลียร์ เคลียร์ โอ้ยข้างหน้าตัวหนึ่ง ยิง ยิง โอเค ร่วง ฮิว โอเค <laughs> โอเค เกือบตุยนะ ก็ฮิว ฮิว ฮิว โอเค เต็มนะฮะ เลือดเต็มแล้วไปกันต่อ ก็แผนที่ พื้นที่สูงสุดนะ น่าจะเป็นเลเวลสามแล้วนะแผนที่ตัวนี้ ก็จะโหดขึ้นระดับหนึ่งนะครับทุกคน นั่นไง โอ้ย บัส บัสเตอร์ บัสเตอร์จะ เอ่อ จะโจรพิษนะครับ โอเค ได้กระสุนมาเพิ่มนะ สามพันห้าร้อยสี่สิบหก นัด โอเค เราก็จะสำรวจตามหาบิ๊กฟุตด้วยนะ อีก เจ็ดสิบ กิโล เอ้ย ไม่ใช่ อีก หกสิบหก เมตรนะ โอเค ได้กระสุนอีก สามสิบสอง นัด ข้างหน้าตัวหนึ่ง ระเบิด โอเค ร่วง reload reload โอเค เจอกระเป๋าข้างหน้า โอเค กระสุน ยี่สิบห้า นัด โอเค ข้างหน้าร่วง อีก สามสิบ เมตร ร่วง มาร่วง โอเค ดินปืนสอง โอเค เจอแล้วนะทุกคน เจอบิ๊กฟุต โอเค เอาไปแล้วนะครับ ก็คอยไปซ่อมที่ฐานนะครับ ทุกคน ก็เราจะฟาร์มของนะ แล้วก็ลองตกปลาดูนะครับทุกคน ก็ โอ้ย โอ้ย โอเค ร่วง โอเค ร่วง ก็ตัวนี้มันจะสลัดขนนะ ตัวที่เป็นมิน มาดูกันนะครับ แล้วว่าเราจะได้อะไร กด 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 <laughs> โอเค ได้ปลามาแล้วนะครับ ตัวหนึ่ง ก็เอาไปไปทำอาหารเพื่อฮิวเลือดนะ โอเค ตัวที่สองนะ ก็เราจะเอาสักห้าตัวนะ โอเค น่าจะตัวที่สามหรือเปล่า ตัวที่สามได้ปลาไหล โอเค ปลาไหล มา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  โอเคตัวที่สี่ได้อะไร ปึ๊บ อะไรเนี่ย ได้หอย โอเค คันสุดท้าย ปึ๊บ ได้อะไรได้อะไรโอเคหุบปลาไหลโอเคพอแล้วนะคน ก็อัปเกรด เอ่อ skill คองอะ โอเคความแข็งแกร่งแล้วกันว่าน็อก ล้มเยอะเกิน อีเจอแผ่นเจอ จุดลงจอดฮอ โอ้ยล่วงโอเค ก็โดนด้วยนะ โอเค ได้มาแล้วนะคนจุดลงจอดฮออยู่ตรงนี้นะ ล่วงโอเค ไปต่อนะคุณ ก็เก็บของบุได้ โอเคแม็กคุณภาพสูง อีกขนาดตัวหนึ่งบอสเลเวลสาม ยิง เอ่อเจอ tanker นะ ยิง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  ล่วง reload reload ยิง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  เรียบร้อยล่วง ล่วง คนของก่อนนะทุกคน ไม่มีอะไรเลยโอ้โห เกลือ นี่โอเคล่วง โอเคข้างหน้า runner เลี้ยวสามล่วง โอเคได้เศษเหล็กหก เฮ้ย เฮ้ยตัวอะไรล่วง runner ล่วงโอเคล่วงล่วงสอง ได้พันแผลสองโอเคไปกันต่อ เราจะเปิดแผนที่ไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยว เราน่าจะบินมาอันนั้นได้นะฮะ บินมาลงจอดได้โอเคล่วงสอง โอเคได้กระสุนอีกยี่สิบสองนัด โอเคล่วง ได้เหล็กคุณภาพสูงโอเค reload reload หิวเลือดด้วย โอเค เต็ม โอเคเป้าหมายสำเร็จเสร็จสิ้น เอ่อการสำรวจเลเวลสามนะ เอช พี สูงสุดบวก สี่เปอร์เซ็นต์ โอเคได้ผ้าสี reload reload เตรียมความพร้อมโอเคข้างหน้า ตัวหนึ่งล่วง โอเคได้กระสุนสามสิบเอ็ดนัด เรียบร้อย ร่วง โอเคเหลืออีกสี่ร้อยนัด <laughs> ไม่ใช่สี่ร้อยนัดเอ่อเลือกเอ่อเหล็กอีกสี่ร้อยสี่ร้อยนะ อ่าตรวจพบ หลุมไวเดอร์โอเค ไหนอยู่ไหน อ๋อข้างหน้านะตามหา อิซาเบล โอเคอิซาเบล ก็แผนที่ต่อไปนะฮะ โอเคได้กระสุนอีกยี่สิบเจ็ดนัด reload reload ตอนนี้เราก็น่าจะ เหลือเวลาอีกสองนาทีนะครับทุกคน ที่จะขนของเพราะว่า โอเค ข้างหน้าตัวหนึ่งเลเวลสี่ด้วยโอเคร่วง พ่นกดไม่โดนละสิ โอเคค้นของ ได้กระสุนเจาะเกาะ มา สวยงาม โอเคค้นรถ โอ้ได้วัต วัตถุแกนหลัก โอเคเอาไว้ Walker ข้างหน้า Walker โอเคล่วงหนึ่งล่วงสอง ไปต่อนะครับตามหาอิซาเบลให้ได้ เพื่อตามหาให้มันครบให้ครบนะ ครบทั้งเจ็ดคน เหลืออีกสองคนสุดท้ายอิซาเบลอีกประมาณสี่สิบ เมตรนะ ไปเลยไปเลย อีกยี่สิบเมตร สิบเมตร โอเคเจอแล้วนะครับทุกคน โอเค ปลอดภัยดีนะฉันมีเรื่องราวด่วนรายงานครับเออโอเค คุยอะไรกันตอนนี้อยู่ลานประหารนะเฮ้ยโอเค รู้แล้วรู้แล้วไปคุยที่ฐานก็ได้บ้างอะไรนะสงคราม โอเคระเบิด อืม หลายประเทศรวมถึงยูเครนและเมียนมา โอเค สายเกินไป เอ็ม เอส ยู โคนูนก็ตาม โอเคยังอยู่ ก็ก็เหมือนเรื่องราวที่ต่อจากกระตกครับ โอเคจบการโฆษณา เลยมันคนหนึ่งนะครับคนสุดท้าย ร่วงโอเค ก็จะหาลานจอดฮอก่อนนะครับทุกคนโอนยังไง เจอละ อีกยี่สิบสองวินาทีนะฮะยี่สิบวิละ โอเคเราต้องกลับได้แล้วทุกคน โอเคสร้างไว้ก่อนละ โอเคเราก็ต้องกลับได้แล้วทุกคน ก็เปิดแผนที่ประมาณ หนึ่งสองแผนที่แล้วนะครับทุกคน เปิดประมาณสองแผนที่เลเวลสามทั้งคู่นะฮะ โหดอยู่ โอเค กลับมาแล้วทุกคน มาละเจอสมาชิกหนึ่งคนเลยอีกหนึ่งคนนะฮะ ก็ ซ่อมบิ๊กฟุตนี่ต้องใช้อะไรโอเค ไขควงเครื่องมือแปด ก็ซ่อมไปเลยนะ โอเคได้ ก็คือมีคุณสมบัติเพิ่มช่องเก็บของนะห้า โอเค skill up เลยนะ ก็ up ไปเลย กับ skill เชี่ยวชาญของพี่จระเข้นะ โอเค พีเดลเออเดลกับคองกับลิโก้นะ ก็จะทำอาหารนะ ปรุงไปเลย อันนี้ด้วยอันนี้ด้วยอันนี้ก็ด้วยโอเค ครับ ก็อัปเกรดฐานนะ เราขาดเครื่องมือนะ ขาดเครื่องมืออีกหนึ่ง กับเครื่องเครื่องมือกับท่อ กับ เอ่อ ผ้านะ ก็หมดแค่นี้นะทุกคน ก็ครับระเบิดไว้ด้วย ก็ห้าแล้ว เอาไม่ใช่ระเบิด โอเคเก้าเก้าลูก ก็พอแล้วนะทุกคน อัปเกรดบิ๊กฟุต เอ่อตอนนี้น่าจะอัปเกรดไม่ได้นะครับเพราะว่าของหมดแล้ว ก็ต้องไปหานี้ฮะ หาวัสดุแกนหลักของบิ๊กฟุตนะ ก็ มีลิโก้โอลิโก้เหลือ อัพหนึ่ง skill โอเค เก็บของเลยเก็บของเก็บของ ก็เพิ่มช่องเก็บของมาฮะนะฮะ เอามา ก็เหลือแต่อาหารนะครับทุกคน ก็โอเคครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับว่าหน้าเราจะ มาทำอะไรต่อก็ฝาก นะครับทุกคน สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
I'm swimming in everything you said. I'm thinking about jumping in it. Instead, I got you.